สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะทางเราจะพาลูกค้าทุกท่านมาพบกับร้านขายส่งถุงเท้าราคาโรงงานราคาประหยัดนะคะ วันนี้มาที่ร้าน The Grand Sock นะคะ The Grand Sock ของเราตั้งอยู่ที่รามคำแหง 2 ซอย 8 เขตประเวศกรุงเทพมหานครนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจรับถุงเท้าขายปลีกขายส่งแวะมาที่นี่ได้เลยนะคะ ขายส่งยกแพ็คยกโหลนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงโหลละ 60 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้ในส่วนของเริ่มต้นก็จะเป็นในส่วนของถุงเท้าข้อสั้นแบบนี้นะคะ ความยาวประมาณปิดตาตุ่มนะคะ ตัวอย่างสินค้าด้านนี้เลยนะคะ สีดำ สีเทา สีเทาอ่อน สีเทาเข้มนะคะ แล้วก็คล้าแบบคล้าลายนะคะ ข้อสั้นนะคะก็คือประมาณความยาวปิดตาตุ่มนะคะ ตัวนี้ราคาโหลละ 85 บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนรุ่นนี้โหลละ 95 บาทนะคะ เป็นราคาขายส่งยกแพ็คยกโหลนะคะ 1 โหลก็คือ 12 คู่นะคะ สีสันลวดลายก็มีนะคะ คล้าแบบคล้าลายนะคะ ในส่วนของคล้าลายก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีลวดลายให้เลือกเยอะแยะมากมายหลากหลายนะคะ ใน 1 แพ็คคล้ามาประมาณ 4-5 ลายนะคะ แล้วก็มีให้เลือกอีกมากมายประมาณ 10 กว่าลายนะคะ แล้วก็ในส่วนของข้อยาวนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณโหลละ 95 บาทนะคะ ลายเข้มนะคะ ลายสีสันลายน่ารักนะคะ มีครบเลยนะคะ ที่ The Grand Sock ขายส่งถุงเท้าราคาโรงงานนะคะ ข้อสั้นข้อยาวที่ร้านเรามีครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหนาเนื้อบาง เนื้อกลางๆนะคะ ตัวนี้เนื้อประมาณสำหรับใส่กับรองเท้ากีฬานะคะ เน้นระบายเหงื่อแห้งไวใส่แล้วเท้าไม่เหม็นอับเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ ข้อยาวพิมพ์ลายนะคะ ตัวนี้ข้อยาวพิมพ์ลายประมาณนี้นะคะ ตัวนี้โหลละ 80 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็รวมถึงตัวนี้นะคะ โหลละ 80 บาทเท่านั้นนะคะ เนื้อผ้าเกรด A หนานุ่มนะคะ รุ่นนี้หนานุ่มฟูนะคะ จะเป็นตัวลดล้างสต็อกนะคะ ราคาพิเศษนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของถุงเท้าลายน่ารักแพ็ค10 คู่นะคะ ที่ร้านเราก็มีจัดจำหน่ายเช่นเดียวกันนะคะ เน้นในเรื่องของลายแฟชั่นนะคะ เน้นความน่ารักนะคะ แล้วก็ความยาวประมาณปิดตะตุ่มขนาด free size นะคะ แล้วก็มีเว้าใต้ตะตุ่มนะคะ ตัวนี้ความยาวขนาด free size เช่นเดียวกันนะคะ free size ก็คือตั้งแต่เท้า 35 ถึง 45 นะคะ ตัวนี้นะคะ เน้นในเรื่องของใส่แล้วไม่สูงมากอยู่ที่ประมาณใต้ตะตุ่มและปิดตะตุ่มพอดีนะคะ ตัวนี้แพ็ค10 คู่ราคาขายส่ง 75 บาทนะคะ แล้วก็ในส่วนของความยาวประมาณปิดตะตุ่มแพ็ค20 คู่ยี่ห้อบานาเน่นะคะ เป็นรูปป้ายกล้วยที่ลูกค้าทั่วไปรู้จักกันดีนะคะ ป้ายกล้วยนะคะ The Grand Sock ของเราจะจำหน่ายอยู่ที่แพ็คละ 140 บาทเท่านั้นนะคะ ลวดลายสีสันมีให้เลือกเยอะแยะนะคะ ลูกค้าเข้าไปดูในเพจได้ในรายละเอียดนะคะ ในรายละเอียดของในเพจของเราจะลงรายละเอียดลง ภาพสินค้าชัดเจนนะคะ ถ่ายจากสินค้าจริงนะคะ ถ่ายแบบไหนเห็นแบบไหนก็คือได้แบบนั้นเลยนะคะ มีบริการจัดส่งนะคะ จัดส่งขนส่งเอกชนให้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของป้ายสีน้ำตาลนะคะ ป้ายสีน้ำตาลของยี่ห้อ Soxy นะคะ ตัวนี้เน้นสติกเกอร์ Softex นะคะ Softex ก็คือว่าเน้นในความนุ่มนะคะ นุ่มเบาสบาย ใส่แล้วไม่ระคายเคืองผิวนะคะ ตัวนี้มีให้เลือกมากมายเช่นเดียวกัน ราคาจัดส่งอยู่ที่แพ็คละ 140 บาท 1 แพ็คบรรจุถุงเท้า 20 คู่นะคะ 1 แพ็คบรรจุถุงเท้า 20 คู่นะคะ ลูกค้าท่านใดเลือกลายอยากเลือกลายสวยๆ เข้าไปเลือกในหน้าเพจของเราได้เลย เพจของเราชื่อเพจ The Grand Sock ขายส่งถุงเท้าราคาโรงงานนะคะ ถุงเท้ารามคำแหง2ประเวศก็มีนะคะ ชื่อเพจ เบอร์โทรนะคะ 0865990832 เบอร์นี้ add ไลน์มาได้เลยนะคะ ดูในไทม์ไลน์ของเราได้เลยนะคะ เราจะมีลงอัปเดตสินค้า อัปเดตลายสินค้าให้ลูกค้าเลือกนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ลายน่ารักโทนสีเข้มนะคะ ผู้หญิงบางคนอาจจะไม่ได้ชอบหวานมากมาย ก็ทาง The Grand Sock ก็จัดมาให้นะคะ Soxy นะคะ ที่นี่ขาย Soxy อย่างเดียวนะคะ ยี่ห้อ Soxy แบรนด์ไทยผลิตในไทย สินค้าคุณภาพระดับสากลนะคะ ตัวนี้ไม่ว่าลูกค้าท่านใดสนใจจะรับไปใส่เองหรือว่ารับไปขายต่อนะคะ ก็สุดคุ้มเลยทีเดียวในเรื่องของคุณภาพ และก็เน้นในส่วนของราคาสุดประหยัดนะคะ ราคาสุดประหยัดหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะคะ จัดจำหน่ายสินค้าไทยสินค้าคุณภาพระดับสากลนะคะ โดยร้าน The Grand Sock ขายส่งถุงเท้าราคาโรงงานนะคะ ท่านใดสนใจเข้าไปชมในหน้าเพจของเราได้เลยนะคะ ลายของเราก็จะไล่ให้ลูกค้าดูประมาณนี้คร่าวๆนะคะ เพราะว่าสินค้าในเพจมัน ทางเราลงรายละเอียดให้ดูอยู่แล้วเนาะก็เลย ไม่ได้ เจาะลึกลงไปมากนะคะ ในส่วนของการไลฟ์สดแบบนี้นะคะ แล้วก็ ข้อสั้นปิดตาตุ่มตัวนี้โหลละ 85 บาทนะคะ เว้าใต้ตาตุ่มนะคะ สีเทาเข้มเทาอ่อนนะคะ ครบฟังก์ชันเหมือนกันนะคะ สีดำก็มีนะคะ 85 บาทนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะพิเศษเลยพิมพ์ลายเข้มเข้าไปนะคะ ตัวนี้โหลละ 80 บาทเท่านั้นนะคะ 80 บาทนะคะ ตัวนี้ มี 85 กับ 80 นะคะ ลูกค้า แล้วก็ในส่วนของถุงเท้านักเรียนนะคะ นักเรียนช่วงนี้เด็กออนไลน์ก็มีเด็กที่ไปโรงเรียนก็ยังคงมีอยู่นะคะเขตไหนที่ไม่เป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงมากก็ยังโรงเรียนก็ยังคงเปิดบริการตามปกติตัวนี้จัดจำหน่ายที่โหลละ 100 บาททุกแบบทุกไซส์เลยนะคะ ไม่ว่าจะมีลายการ์ตูนลายลิขสิทธิ์นะคะ โหลละ 100 บาทนะคะ ลายลิขสิทธิ์ลายคาทูลายแม็กควีนนะคะ รวมถึง ลายชินจังจอมแก่นนะคะ ชินจังจอมแก่นที่เราลง ในหน้าเพจนะคะ จัดจำหน่ายอยู่ที่โหลละ 100 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาเป็นลายน่ารักในส่วนของลายลิขสิทธิ์ชินจังรวมถึง และก็ครอบครัวของชินจังก็จะมีชิโร่อะไรประมาณนี้เนาะก็คือมาครบเลยนะคะ หลากหลายนะคะ ตัวนี้ลายมีให้เลือกเยอะมากมายนะคะ นี่นะคะ โหลละ 100 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้ 100 บาทนะคะ ส่วนแฟชั่นทั่วไปโหลละ 75 เนาะย้ำกันอีกทีนะคะ ตัวนี้ แจ้งไปแล้วก่อนหน้านี้เนาะ75 บาทนะคะ อันนี้ แล้วก็มีรองส้นญี่ปุ่นนะคะอ่ะ เขาเรียกว่าถุงเท้าทรงซ่อนก็ได้เรียกเป็นทางการนะคะ ตัวนี้จะมีสีให้เลือกแบบนี้เลยคลาสสีครบเลยได้สีดำสีขาวสีเทาสีครีมสีเนื้อใน 1 แพ็คเพียง 120 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีตัวนี้ป้ายสีเหลืองนะคะ Soxy แล้วก็พิมพ์โลโก้ Soxy อยู่บนถุงเท้าแบบนี้นะคะจะจำหน่ายอยู่ที่โหลละ 80 บาทเท่านั้นนะคะ 80 บาทนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ ตัวนี้ลดล้างสต็อก แต่ว่าเหลือสีไม่ครบแล้วเนาะ โอเค ต่อมานะคะ เป็นสีสดนะคะ โหลละ 80 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจก็ไปเข้ามาชมในหน้าเพจได้เลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของถุงเท้ารองส้นญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้ ที่สำหรับคุณผู้หญิงนะคะ คุณสุภาพสตรีทั้งหลายที่ใส่กับคัชชูไม่เน้นโชว์ขอบถุงเท้านะคะ ตัวนี้ลดราคาพิเศษเลยนะคะ จาก 120 บาท เหลือเพียงโหลละ 90 บาทเท่านั้นนะคะคลาสสีคะคลาสสีคะคลาสสีคะลายเนาะ แล้วก็สีขาวล้วนก็มีนะคะ ต่อมานะคะ เป็นแบบงานยกถุงยกถุงแบบนี้ ยกถุงแบบนี้นะคะ ยกถุงอันนี้ได้10คู่นะคะ10คู่ 10คู่ก็คือเป็นน้องหมีทั้งหมดเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูก่อน โอเค อันนี้10คู่ มีสีให้เลือกตามนี้เลย คือรายละเอียดก็อยู่ในหน้าเพจนะคะ ตัวนี้ 90 บาทเท่านั้นนะคะ 90 บาทนี่คือเป็นราคาขายส่งนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้ามาทักทายกันในเพจของเราได้เลย The Grand Sock นะคะ ขายส่งถุงเท้าราคาโรงงานนะคะ อย่าลืมนะคะ เบอร์โทร 0865990832 ท่านใดสนใจก็ทักทายกันเข้ามานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ